วิธีจัดการกับพวกแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาแบบตอบรับอัตโนมัตินะครับว่าโทรจากสำนักงานไปรษณีย์ไทยบ้างโทรจากสำนักงาน จราจรกลางบ้างโทรจากศาลอาญาบ้างนะครับโทรจากนู่นนี่นั่นนะครับกลุ่มของมิจฉาชีพต่างๆที่โทรมาอาละวาดกันอยู่สำหรับในหลายๆท่านนะครับเจอกันบางท่านเนี่ยเจอกันเช้าเที่ยงเย็นนะครับทุกวันนะครับของผมเองอ่ะเมื่อก่อนวันละครั้งนะครับทุกวันวันละครั้ง ทีนี้วิธีการที่จะจัดการกับพวกแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับเวลามันโทรมาวิธีเดียวก็คือด่ามันครับ รับสายกดเก้ากดศูนย์นะครับกดไปเลยครับพอมันรับสายด่าครับเปิดฉากด่าทันทีครับด่าก่อนครับแล้วรีบวางสายนะครับแล้วครั้งต่อไปมันจะไม่ค่อยกล้าโทรมาอีกนะครับ มันจะค่อยๆลบเบอร์ของเราออกจากในระบบของมันไปนะครับ ผมเนี่ยทำมาแล้วทุกเบอร์นะครับหลังจากเนี้ย ผมทำมาตลอดครับเวลามี คอลเซ็นเตอร์ แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ โทรมานะครับแล้วผมก็จะกดเก้าหรือกดศูนย์แล้วแต่มันมันบอกในในใน ระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับ เมื่อกดไปปุ๊บพอมันรับสายปุ๊บผมชิงด่าเลยครับด่าช้างเย็ดช้างเย็ดดอกทองอีหน้าหีกะลีอีสันดานอีชาติชั่วอีชาติหมาไอสาระเลวไอสาระละชั่วไอบาดลวกไอช้างหน้าหน้าเย็ดอะไรเงี้ยนะครับบาด่าไปเลยครับด่าแบบแรงๆครับด่าเจ็บๆไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับด่าเอาให้สะเทือนเลือนลั่นไปเลยครับแล้วพอด่าปุ๊บชิงวางสายครับ มันจะฟังเราครับ บางทีมันก็ปิดเสียงนะครับแต่เราก็ด่าไปก่อนครับหลังจากนั้นมันไม่ค่อยกล้าที่จะโทรมานะครับของผมเนี่ยหายไปเมื่อก่อนเนี่ยมาโทรมาทุกวันครับ คอลเซ็นเตอร์ โทรมาทุกวัน พอด่าไปปุ๊บเนี่ย สัปดาห์ละครั้ง ตอนนี้มาสัปดาห์ละครั้งครับแล้วก็ผมก็จะด่ากันไปต่อเรื่อยๆครับถ้ามี คอลเซ็นเตอร์ โทรมาอีกครับ คอลเซ็นเตอร์ โดนแน่นอนนะครับโดนด่าแน่นอนครับทุกคนทุกรายนะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็น คอลเซ็นเตอร์ ที่เป็นแก๊งมิจฉาชีพโทรมาผมด่ากระจายด่ากระจายนะครับไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับถ้าไม่อยากโดนด่าก็ไม่ต้องโทรมาแต่ถ้าอยากโดนด่าก็โทรมานะครับกูด่าจะเต็มนะครับด่าหยาบด่าแรงด้วยนะครับ ด่าไปเลยครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับไม่ต้องไปกลัวครับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันโทรมานะครับอ้างนู่นนี่นั่นอ้างไปรษณีย์ไทยอ้างพัสดุตกค้างอ้างหมายจับอ้างหมายเรียกอ้างนู่นนี่นั่นครับด่าไปเลยครับกดเก้ากดศูนย์พอมันรับสายแล้วด่าด่าเสร็จแล้ววางสายทิ้งไปเลยครับ ถ้ามันโทรมาอีกก็ด่าอีกครับด่าไปครับด่าพวกสารเลวพวกเนี้ยพวกแก๊งมิจฉาชีพนะครับด่าไปเลยครับ นะครับ ซึ่งในเมื่อเอ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพมันอาละวาดกันอยู่นะตอนเนี้ยยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหย่อนนะครับมันเป็นความบกพร่อง ของกสทช.สำนักงานกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และอะไรเนี่ยนะครับชื่อเต็มๆมันมันยาวนะครับผมไม่ค่อยจำผมจำได้ชื่อย่อกสทช.ไม่มีประสิทธิภาพครับไร้ประสิทธิภาพนะครับตำรวจไซเบอร์ก็ด้วยไร้ประสิทธิภาพครับ นะครับไม่สามารถที่จะจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยได้เนี่ยถือว่าไร้ประสิทธิภาพนะครับกสทช.นะครับแล้วก็ ตำรวจไซเบอร์นะครับแล้วก็ หลายหน่วยงานนะครับ ที่มีหน้าที่โดยตรงในการจัดการกับพวกแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยนะครับแต่คุณไร้ประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพของคุณไร้มากๆนะครับไร้ประสิทธิภาพจริงๆครับหน่วยงานเราๆพวกนี้นะครับ รวมไปถึงเครือข่ายมือถือนะครับ ก็ก็ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่ตอนนี้แต่ละเครือข่ายเขาก็ดำเนินการบล็อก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 กันอยู่นะครับ อ่ามันจะเป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศนะตอนนี้ตอนนี้ที่เป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศถ้าเป็นเบอร์ไทยเนี่ยไม่ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าการลงทะเบียนซิมในการเปิดเบอร์ซิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดขึ้นนะครับเพราะเราสามารถตรวจสอบได้เนี่ยถ้าเป็นเบอร์เบอร์ไทยอ่ะ นะครับเราสามารถตรวจสอบได้ว่าจดทะเบียนในชื่อของใครนะครับร้านไหนเป็นการจดทะเบียนให้ลูกค้าลงทะเบียนซิมด้วยตนเองหรือร้านค้าลงทะเบียนซิมให้อะไรเงี้ยมันสามารถตรวจสอบได้นะครับถ้าลูกค้าลงทะเบียนซิมก็ ตรวจสอบได้นะครับว่าลงทะเบียนโดยชื่อของใครนะครับแล้วก็ตอนที่สแกนใบหน้าใบหน้าของใครนะครับใบหน้าที่สแกนกับใบหน้าในบัตรประชาชนมันเหมือนกันหรือไม่มันตรงกันหรือไม่เนี่ยนะครับมันตรวจสอบได้นะครับการลงทะเบียนซิมเนี่ยนะครับ เบอร์ไทยไม่มีปัญหานะครับเบอร์ที่เป็นเบอร์มือถือ ไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนนี้ที่มีปัญหาคือโทรมาจากต่างประเทศนะครับขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกทั้งหลายแหล่นั่นคือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับถ้าคุณผู้ชมเหงาเหงานะครับก็กดศูนย์กดเก้าแล้วพอมันรับสายด่ามันครับด่ากระเจิดกระเจิงด่ากระจัดกระจายครับด่าหยาบๆไปเลยนะครับแล้วก็รีบวางสายนะครับอย่าให้มันทันอย่าให้มันทันด่ากลับนะครับมันปกติมันไม่ด่ากลับครับ ถ้าเราด่ามันก่อนมันจะไม่ด่ากลับครับมันจะมันจะปิดเสียงเรานะครับมันจะปิดเสียงเราเงียบเลยครับนะแล้วก็ด่าเสร็จก็ชิงวางสายซะก่อนนะครับนี่คือวิธีการจัดการกับพวกแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราด่ามันมันจะไม่ค่อยกล้าโทรมานะครับอย่างน้อยๆก็คือสัปดาห์ละครั้งเหมือนของผมเนี่ยสัปดาห์ละครั้งตอนนี้มันโทรมาคอลเซ็นเตอร์ก็ยังโทรมาอยู่นะครับแต่สัปดาห์ละครั้งเมื่อก่อนทุกวันครับวันละครั้งทุกวันเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ผมด่าไปก็เหลือวันละสัปดาห์ละครั้งแล้วตอนนี้นะครับก็ผมก็จะด่าไปเรื่อยๆครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกผมรู้เลยครับนี่คือมิจฉาชีพครับไม่ต้องมาอ้างอุโน่นนี่นั่นหรอกนะครับมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่าครับด่ากระจัดกระจายนะครับมาฝากกับทุกๆท่านเพียงแค่นี้นะครับถ้า เป็นเสียงตอบรับอัตโนมัตินะครับ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ จากหน่วยงานไหนก็ตามแต่ครับของราชการนะครับ ท่านไม่ต้องตกใจครับ กดศูนย์กดเก้าแล้วด่ามันก่อนครับ นะครับ ด่ามันก่อนเลยครับ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยไปสู้กันในชั้นศาลนะครับ ด่าไปก่อนครับ มิจฉาชีพมันกลัวเรานะครับ ด่าไปครับ แล้วมันก็จะไม่ค่อยกล้าโทรมาเรานะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ